ข้อแรกคือข้อนี้ครับ อดทนอดกลั้นครับ เอาง่ายๆคือถ้าจะทำให้เก็บเงินได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันต้องเริ่มจากจังหวะแรกก่อนก็คือการซื้อครับ ถ้าเกิดเรา control การซื้อของตัวเองได้เนี่ยเงินก็จะออกจากกระเป๋าเราได้น้อยลงครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ control ได้ง่ายแล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สุดแล้วครับ คือถ้าเราทำให้เงินออกจากกระเป๋าเราได้ยากมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงขึ้นที่เราจะประสบความสำเร็จในการเก็บเงินได้ครับเทคนิคหนึ่งที่เทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการซื้อ delay ครับซึ่งผมก็ใช้บ่อยนะ โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยเราซื้อของออนไลน์ใช่ไหมแล้วมันก็มีโปรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะอยู่ในแอปไหนนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อสิ่งไหนหรือว่าเห็นสิ่งนั้นแล้วเราโดนใจอยากจะได้นะเราเอามันมาวางไว้ในตะกร้าก่อนครับแต่ว่าห้ามกดยืนยันซื้อนะ ให้มันอยู่ในตะกร้าตรงนั้นน่ะสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนแล้วเราก็ค่อยเปิดมาดูมันใหม่ว่าเราอยากได้มันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงเนี้ย marketing หรือว่า ad หรือว่าอะไรต่างๆนานาน่ะมันมี เอ ไอ มาช่วยด้วยทำให้มันเนี่ยสามารถเจาะใจเราได้แบบค่อนข้างจะได้ผลมากๆเลยครับ แล้วทำให้เราเนี่ยตกเป็นทาสการตลาดหลายครั้งโดยที่ไม่รู้ตัวครับการเอาของเนี่ยมาวางไว้ในตะกร้าหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ซื้อผ่านแอปซื้อผ่านออฟไลน์ทั่วไปแบบเนี้ยเราก็เล็งของนั้นไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าก็จดเอาไว้แล้วก็รอดูว่าพอผ่านไปสักอาทิตย์นึงอ่ะเรายังอยากได้มันจริงๆหรือเปล่าซึ่งพอมันผ่านช่วงนั้นไปแล้วเนี่ยความโลภความ marketing ความการตลาดความฮารูฮาลาความตื่นตาตื่นใจอ่ะมันก็จะลดลงไปครับและมันก็จะเป็นการถามกับตัวเองจริงๆว่าชีวิตฉันเนี่ย ต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าต้องการใช้ของของสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดคำตอบมันอ่ะยังคงต้องการอยู่เอามาแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์เสียตังค์ซื้อมันมาแล้วเนี่ยมันมาเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงๆถึงตอนนั้นน่ะก็ค่อยตัดสินใจซื้อครับแต่ผมเชื่อว่าเพียงแค่คุณเอามากองเอาไว้อะสักอาทิตย์นึงอะผมว่าคุณน่าจะตัดช้อยได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับ เพราะว่าผมอะใช้วิธีนี้กับการช็อปออนไลน์ครับแล้วมันก็ค่อนข้างตัดออกไปได้เยอะจริงๆคือผมรู้เลยว่ามันมีหลายๆอย่างที่ผมไม่จำเป็นต้องซื้อครับ แล้วพอมันผ่านมาอาทิตย์นึงอะปรากฏว่าผมก็ไม่ได้อยากได้มาแล้วครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีแรกที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆและกันนะครับผม